สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เตโช โหรธรรม ช่องที่จะนำพาทุกท่านไปเจาะลึกปรากฏการณ์ทางโหราศาสตร์ ด้วยภาษาที่เข้าใจง่าย และเชื่อมโยงกับหลักธรรม เพื่อสร้างชีวิตให้มีความมั่นคงและสว่างไสวัยครับ และขอขอบพระคุณทุกกำลังใจที่ติดตามรับฟัง และส่งต่อความรู้ดีๆ ให้กับคนรอบข้างด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และขอบคุณพิเศษจากการกด Super Thanks เพื่อให้เรามีทรัพย์ปัจจัยในการไปทำบุญปฏิบัติธรรมด้วย และขอให้ผลลัพธ์ดีๆ จงบังเกิดขึ้นกับท่านด้วยเช่นกันนะครับ และวันนี้เราจะมาเจาะลึกดวงชะตาของท่านผู้ที่มีลัคนาราศีเมษในเรื่องพิเศษ เฉพาะผลกระทบที่เกิดจากการโคจรของดาวเสาร์ที่โคจรเดินถอยหลังไปพบกับดาวราหู ที่อยู่ในตำแหน่งเกษตราธิบดี โดยดาวใหญ่มหาอำนาจสองดวงนี้ จะสถิตทับอยู่ในภพเรือนลาภะหรือภพเรือนโชคลาภและความสำเร็จ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
หากท่านทราบแล้วว่า ตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษ ท่านสามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งจะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หากยังไม่ทราบว่า ตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีอะไร โดยท่านสามารถพิจารณาจากวันเกิดก็ได้นะครับ โดยผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายน จนถึง สิบห้า พฤษภาคม นั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีเมษเป็นอย่างมาก ท่านจึงสามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่ง ทางทีมงานได้จัดทำคลิป วิธีการเช็คลัคนาราศี แบบง่ายๆ ผ่านทางเว็บไซต์ โดยจะแปะลิงก์ไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่าง ท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด และจังหวัดที่เกิด เข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่าง จากนั้นค่อยย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่าน เพื่อความแม่นยำสูงสุดแบบนี้ก็ได้นะครับ
เรามาเริ่มสังเกตจากดาวเสาร์กันก่อนนะครับ โดยดาวเสาร์เป็นดาวที่แทนเรื่องงานหนัก ความรับผิดชอบ ความทนทาน และความมั่นคงระยะยาว และในพื้นดวงของชาวเมษ ดาวเสาร์ยังเป็นเจ้าเรือนกัมมะ หรือเจ้าเรือนการงานอีกด้วย ซึ่งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ดาวเสาร์จะโคจรถอยหลัง ซึ่งเป็นสัญญาณว่าภาระเก่าๆ โปรเจกต์เดิมๆ หรือเรื่องที่ค้างคาใจในงานจะย้อนกลับมาให้เราได้ทบทวนอีกครั้ง หากใครที่มีงานค้าง หรืองานที่ยังไม่ได้เริ่ม หรืองานที่ยังไม่ได้ปิดจอบดีๆ ซึ่งเป็นไปได้ว่าจะถูกเรียกกลับมาให้สะสางแบบจริงจัง และต้องใช้ความอดทนอย่างมากครับ โดยดาวเสาร์จะออกฤทธิ์อยู่ที่ภพเรือนแห่งนี้ ไปถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันเลยทีเดียว
ทีนี้เรามาดูที่ดาวราหูกันบ้างนะครับ โดยดาวราหูในดวงชะตาชาวลัคนาราศีเมษจะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ และในช่วงนี้ดาวราหูอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าเกษตราธิบดี หรืออยู่ในภพเรือนของตัวเอง ซึ่งแปลว่า ดาวราหูจะแสดงพลังได้เต็มที่และมั่นคงที่สุด และยังให้ผลลัพธ์ในระยะยาวอีกด้วย ดาวราหูเป็นดาวแห่งความเปลี่ยนแปลง การลงทุน การเสี่ยง และโอกาสที่คาดไม่ถึง เมื่ออยู่ในเรือนลาภะหรือเรือนที่เกี่ยวกับ โชคลาภ ความสำเร็จ รายได้เสริม และผู้สนับสนุน ก็เท่ากับว่า ช่วงนี้ชาวเมษจะได้รับพลังแห่งโชคลาภที่ทรงพลังมาก แต่แน่นอนครับ โอกาสนี้ก็แฝงมาด้วยบททดสอบเช่นกัน
แล้วเรือนลาภะคืออะไร เรือนลาภะคือเรือนที่เกี่ยวข้องกับรายได้พิเศษ ความหวัง โอกาสใหม่ๆ การมีพี่เลี้ยงหรือผู้สนับสนุน การขยาย connection และการเสี่ยงโชค และยังพูดถึงความสำเร็จอีกด้วย ถึงแม้ว่าดาวเสาร์และดาวราหูต่างจะเป็นดาวเคราะห์บาปเบอร์ใหญ่ทั้งคู่ แต่เมื่อมาโคจรรวมตัวกันแล้ว ก็จะเป็นคู่มงคลทางโชคลาภเบอร์ใหญ่เช่นกัน หรือพูดง่ายๆคือ มีโอกาสรวยแบบไม่ทันตั้งตัวกันเลยทีเดียว แต่ท่านต้องอาศัยความอดทนและมีสติอย่างจริงจัง ถึงจะรับพลังนี้ได้เต็มที่ อย่าลืมนะครับว่าดาวสองดวงนี้เป็นดาวเคราะห์บาปทั้งคู่ ถึงแม้จะมีโชคลาภที่สูงมากแค่ไหน แต่ก็ยังมีความท้าทายหรือความเสี่ยงที่ต้องแฝงมาด้วยอยู่ดี และการที่ดาวราหูได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีนั้น จะส่งผลให้โชคลาภหรือความสำเร็จที่ได้มา จะสามารถนำไปขยายผล สานต่อสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับท่าน ได้อย่างต่อเนื่องยาวนานกันเลยทีเดียวนะครับ
เรามาดูผลลัพธ์ในทางด้านที่ดี เมื่อท่านได้ใช้พลังในทางบวกอย่างเต็มที่ เริ่มจากธุรกิจเก่าๆ จะกลับมาให้โชค โดยใครที่เคยขายของ เคยลงทุน หรือเคยเทรดแล้วพักไว้ โดยช่วงนี้ท่านจะได้ขุดเอาธุรกิจเก่าๆ กลับมา เพื่อปรับปรุงทำใหม่ และได้ผลลัพธ์ที่รุ่งเรืองมากๆ และท่านยังมีโอกาสได้ผู้ใหญ่ใจป๋าที่จะให้การสนับสนุนตัวท่านได้เป็นอย่างดี หรือเป็นไปได้ว่าคนที่เคยเงียบหายไป หรือเจ้านายเก่าๆ อาจย้อนกลับมาให้โอกาสแก่ท่านใหม่อีกครั้งก็เป็นได้ นอกจากนั้นท่านยังมีโอกาสพบช่องทางรายได้ใหม่ๆ ที่เริ่มจะงอกงาม โดยเฉพาะงานออนไลน์ หรือโอกาสจากเพื่อนฝูง เพียงแค่ต้องขยันและทำต่อเนื่องนะครับ โดยความสำเร็จในจุดนี้จะมีพลังที่สูงมากๆ และการลงทุนด้านอสังหา หุ้น ทองคำ หรือคริปโตระยะยาว ก็มีลุ้นได้ทรัพย์ก้อนใหญ่อีกด้วย เพียงแต่ต้องรู้จังหวะและไม่โลภเกินไป และศึกษาหาข้อมูลให้ชำนาญ ท่านถึงจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในมุมนี้
ดังนั้น สิ่งที่อดทนรอก็เริ่มออกดอกออกผล ความเพียรที่ผ่านมาจะเริ่มให้ผลลัพธ์ที่จับต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโอกาสหน้าที่การงาน ธุรกิจ การเงิน โชคลาภ และยังรวมถึงความสัมพันธ์ที่อดทนรออีกด้วย ทั้งหมดนี้เปรียบเสมือนคนที่เคยปลูกต้นไม้ไว้นานแล้ว แต่ไม่ได้กลับไปดูแล แต่เมื่อกลับไปดูอีกครั้ง ต้นไม้ก็ยังอยู่ และเริ่มออกดอกให้เห็น เพราะเราเคยใส่ใจและตั้งใจไว้ดีในอดีต ซึ่งเป็นแบบเดียวกันเลยนะครับ ความเพียรที่ผ่านมาจะกลับมาให้โชคลาภถ้าเรายังไม่ทิ้งความตั้งใจเดิม และพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นั่นเอง
แต่ยังไงก็มีส่วนให้ควรระวังกันไว้ด้วยนะครับ หากท่านหลงไปกับมายาของโชคลาภความสำเร็จ โดยท่านต้องระวังการลงทุนที่เกินตัวที่เกิดจากความโลภหรือความหลงตัวที่ดูดีเกินจริง ซึ่งจะตามมาด้วยการเสียเพื่อนหรือเสียความสัมพันธ์ เพราะผลประโยชน์ไม่ชัดเจน นอกจากนั้นยังมีเรื่องของความคาดหวังที่สูงเกินไป แต่ไม่มีรากฐานที่มั่นคง อาจล้มกลางทางในบางจังหวะก็เป็นได้เช่นกัน และเรื่องสุดท้ายคือ อย่าหวังพึ่งคนอื่นให้มากเกินไป โดยไม่ลงมือทำเอง เพราะสิ่งดีๆที่ได้รับมานั้น จะไม่ยั่งยืนในระยะยาวนะครับ
จากนี้คือเคล็ดลับจากอาจารย์เตโชนะครับ โดยถ้าอยากให้โชคลาภได้เกิดขึ้นจริง ท่านต้องมีสติตั้งอยู่กับการไม่โลภและอดทนกับสิ่งที่ยังไม่เห็นผล เพราะผลลัพธ์ที่ท่านจะได้จากดาวเสาร์และดาวราหู โดยส่วนใหญ่นั้นจะเป็นผลลัพธ์ระยะยาว หากท่านไม่มีความอดทน หรือใจไม่ยาวพอ จะทำให้เสียโอกาสดีๆในที่สุด เพราะดาวเสาร์กับดาวราหู คือบททดสอบที่ซ่อนพรอยู่ข้างใน ยิ่งอดทน ยิ่งสำรวม ยิ่งวางใจได้อย่างมั่นคง ลาภผลที่ได้จะอยู่กับเราไปอีกนานนั่นเองครับ
โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ หากชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และแชร์ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไปกับผมอาจารย์เตโชหนธรรม ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังครับ สวัสดีครับ